นี่นะ เห็ดปวกอะอยู่ขั้น คู่มันครับนะกำลัง งามครับพี่น้อง ครับที่ใด งามงาม ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องบ้าวครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานตัวอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็มาหาเบิ่งเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ครับ หาเบิ่งเห็ดปวกอีกจักสิยั่งบ่ยั่งดอกพี่น้อง <laughs> เฮ้ยครับหลังจาก ที่บ่าวเขาเอาไปแล้วครับเมื่อเมื่อวานนี้พี่น้อง เอาไปครับ เพิ่มที่เทาแล้วแต่ว่าบ่าวมื้อนี้ก็เริ่มลองมาหาเบิ่ง คายังมีครับ มีเพิ่นหลงออกมาครับพี่น้องครับจักสิหลงบ่หลงครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิมีบ่ ครับหรือสิได้กระตาเป่าบ่เมื่อครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ กับหวานที่คนงามๆนะ โมแรกเกิดมันครับ ครับขาใหญ่ๆเลย ดอกงามเยี่ยงครับพี่น้อง บ่อนนี้ ครับดินมันผูกขาครับ ขาใหญ่เลย ครับบานพอดีเลยครับวันนี้ ครับขึ้นเลยบ่ ส่วนบ่มีคนครับพี่น้อง บ่ค่อยมากเลย ก็สิได้ขาเพิ่นครับเสียบอยู่ขาเด้อครับพี่น้อง เป่า ดินในไข่ครับเอาได้เบิด ครับถึงขาเพิ่นถึงครับ งามเลยครับพี่น้อง ครับเต็มกำโจโลครับ ครับยุงก็หลายพะยุงครับพี่น้อง บินยัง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 อยู่ครับ หลายแห้ง ครับ ครับบางคนมันว่าคือดอกน้อยแท้ครับ แล้วแต่พื้นที่เด้อครับแท้น้อง ครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ดินเพิ่นครับ บางหม่องดินเพิ่นบ่ฮัดโตดินทรายครับเพิ่นอยากอยากดอกใหญ่แน่ บางครั้งหม่องดินฮัดโตในกระดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ ครับ นี่คือดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่พอดีตำป่นครับล่ะ ครับผมตำแจ่วตำแจ่วกระแสบครับ ครับในจูมนี่พี่น้องป๊าดครับใหญ่แฮง ครับมาพี่พี่ก็มีครับ ครับหมู่แรกก็ถือว่าได้หลายเติบครับพี่น้องพุ่นครับได้บ่น้อยเด้อครับครับไปเบิ่งน้ำบ่าวอีกว่า กลัวบ่าวสิเบื่อบ่าวสิได้หลายปานใดครับ ครับพี่น้องมาปล่อยยุมหนึงครับว่า เบิ่งน้ำบ่าว ครับยุมบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าดอกงามๆนี่ครับ สงสัยสิเบิดเท่านี้เนาะบ่าวเราหาเบิ่งโอ้ยครับเนาะมียุมหน่อยอยู่เนาะครับ อ่าครับ กับขาใหญ่ๆครับพี่น้อง คือว่าดอกงามแห้ง ครับผม ครับ งูนี่ออกงูหน่อยแห้งครับพี่น้องงูใหญ่ ครับครับ ครับ เราสิเราไปเรื่อยครับพี่น้องบางทีได้จิกเพียกับบ่ได้ครับเด้ ครับขาเป็นครับพี่น้องป๊าดครับงามครับพี่น้องบ่าวนี่ก็ได้ครับอืมครับ ครับนะ เห็ดละโงกครับพี่น้อง บ่าวว่าได้เอามีดมาครับพี่น้อง ครับ ครับไข่มัน ครับสงสัยว่าเอาที่ได้รออีกครับพี่น้องว่าที่เมื่อถือว่าในเมื่อครับเพิ่นกำลังไข่ครับพี่น้องนะครับละ ถือว่าหมันครับเห็ดละโงกเห็ดปวกครับครับบ่าวสิคอยหาอวยเมื่อครับพี่น้อง ว้ายครับอากาศเอาแห้งครับ บางหนึ่งหันยินเสียงฝนอาอาอยู่ทางบ้าน <laughs> ครับก็ได้พ่อยาพ่อกินอยู่ครับพี่น้อง ครับก็สิคอยอวยหาไปหารถค่ะ ปล่อยเยกจุ่มอยู่บ่จัก ครับ บ่ได้ก็ได้เฮ็ดละโงกเติมอีกแค่สองคำดอกไข่ครับพี่น้อง ครับอะไรแวบๆครับพี่น้องครับเห็ดละโงกครับพี่น้อง เห็ดละโงก ครับมีอีกภาพพี่ครับเนาะที่นี่ครับเนาะ ครับสองเลย สองดอกครับ นี่ ครับพี่น้องนะจูงงามๆเลยครับ ครับเราพอได้เอามีดมาครับ นานครับงามๆเลย ป๊าดครับพี่น้อง เห็นลาโง่ครับป๊าด สองดอกงามๆครับ มันกำลังไข่ ป๊าดครับพี่เริ่มสีออกแล้วครับพี่น้องครับนะ ครับ งามๆเลยครับป๊าดงามเพียงครับ ครับเสียงฝนกับอาอาครับพี่น้องครับตรงนี้นะ ขาวขาวไปแก๊สครับอีกดอกนึงครับ ว้ายครับเบาเสียงงามเลยวันนี้ครับนะ จูบให้มันงามเลย อืมครับเติมกันนะครับ เห็นละโงกคู่มือนี่ก็แพงเด้อครับโลนึงครับพี่น้อง ครับแกงกระแสบครับเพิ่นเริ่มสิออกแล้ว ดอกเอ้ยครับงามนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับหกจูมงามครับ อ๋อครับ การงามเนี่ย ครับฮาลาครับ ยังคิดว่าอะไรกันครับ ครับพี่จุ๊ม ป้าครับลูกหน่อยมันก็นี่ ครับลูกหน่อยพี่จี เนาะ เฮ้ยครับถือว่ามันครับ กำลังมีแต่จูมงาม ครับจูมงามแห้ง ครับบางคนมันก็เอามีดมาตัดเอาครับเบาบ่ได้มากครับบ่ได้ตัดครับพี่น้อง นะบ่ได้ตัดกันนี่นะครับ เอาเสียมนี่แหละ ครับแต่ยังไม่ขูดขาอยู่บ้าน ปาดครับนะ จุ่มไม่ได้งามๆครับพี่น้องนี่ครับทางนี้ก็มีครับ ปาดครับ ครับครับ ออกจากไข่ครับพี่น้องมันฟูขึ้นมาได้ละ ครับดอกงามขนาดครับนะ ครับบานเบาที่ฮักกันเลยครับพี่น้องครับฮักกันเลย ครับเนี่ยไว้เพิ่นไปเสีย ครับถือว่าได้ครับ ถึงดอกบานดอกจูม ครับจะหน่อยเบากระเท้าคอยอวยเมื่อครับครับปาดครับเห็ดละงูครับปาดดอกนี่ก็ดอกใหญ่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่เลยดอก ครับ สี่ดอกเฮียงการลองซองครับ ดอก ต้องงามด้วย โอ้ ครับพี่น้องเอ้ยครับเนี่ย ขาดเลยครับพี่น้อง เออเออไอ้ งามงามครับ ต่อเลย ครับละครับพี่น้อง มาเอาน้ำหาเห็ดละโงกครับพี่น้อง <laughs> ว่าที่เมื่อว่าในเมื่อละครับพุ่นเห็ดละโงกก็ได้หลายเติบครับ ถือว่าได้หลายแห้งอยู่ครับ พี่น้องละ มาเอาพออย่างนี้ครับ ครับเห็ดปวกครับอยู่ที่จุ่มงามพี่น้องครับเป็นเลือกขวยอยู่ ครับกับก็หลายไปครับพี่น้อง เพราะว่า ออกเป็นขี้เก่าเขาเจ้า ครับ ครับที่ว่าหมานครับพี่น้อง ครับเอาครับลาที่เมื่อป้าพอเฮ็ดละโง่ครับ เลยวันในเมื่อ ครับอันนี้มาผีก็มาพอเฮ็ดปวกอีกปั๊บครับพี่น้อง นี่นะ เฮ็ดปวกอะอยู่ขั้น คู่คนครับนะกำลัง งามครับพี่น้อง ครับที่ใด งามงาม ครับยุงครับพ่อยุง ว่าเป็นหน่อยบ่หน่อยไปได้คำยุงนี่ก็ดีพี่น้อง ครับพี่ไร ครับพี่เป็นทั้งกับโอ ครับมีหลายรุ่นครับเห็ดปวก มือนี่ รุ่นมินิก็มี รุ่นเฒ่าก็มีครับพี่น้อง ครับพี่ ครับเห็นแต่ห้อยคนเอาก่อนแล้วครับพี่น้องอยู่ทางหลังบ่าว ครับ งามครับ กัดก่อน นี่พี่น้องห้อยคนเอาก่อนทางหลังครับ บ่าวก็มาได้หีเก่าคนอยู่นี่ ไปยังไปเบิ่งน้ำบ่าวอีก มาที่นี่บ่พี่น้อง มาที่พ่ออีกบ่ ครับบ่าวนี่ละไปลงคลองครับพี่น้อง เป็นคลอง ครับหิมสวนปาล์มสวนปาล์ม บ่าวกับที่เมื่อหาเลาะเบิ่งไฟออกว้าพี่น้อง พี่น้องเอ้ยครับนะ มันมาออกอยู่ไกลกันบ่ เห็นบ่ครับนี่แหละพี่น้องบ่าวคือเอิ้นว่าหมานจนหยดสุดท้ายครับ งามแฮง ครับบานนึงแข็งครับ บานนึง เป็นจูมเพิ่นก็มีครับพี่น้อง อืม ครับ ไงไปครับ เกิดอยู่คู่เพิ่นละดอกงามๆครับ งามแฮงครับ พี่น้องเอ้ย เบาแล้ววันเพิ่นที่ออกเบิดแล้วครับ ครับถือละ พี่น้องเอ้ยครับ ครับ ครับขาเตียบ ขาเป็นงามแห้ง พุ่นละครับขา ครับผลงานการหาเห็ดของบ่าวตัวครับประจำวันที่ห้าครับพี่น้องวันที่ห้ามิถุนายนครับ โอ้ยครับถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับพุ่นละทั้งเห็ดปวกเห็ดหลักโง่ครับอยู่ทั้งลุมครับพี่น้อยๆได้หลายพี่น้องบ่าวที่เบิ่งเกียบเตรียมตาครับ ครับบ่าวที่ได้ครับนะครับพี่น้อง ก็เพื่อได้อยากได้กินอยู่พี่น้องครับพุ่นเกียบเต็มกับตาหมอกอกครับพี่น้องครับบ่าวก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับใหญ่ๆซายิ่งทุกคู่ทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับ ครับบ่ว่าผู้อยู่ต่างประเทศหรือผู้อยู่ในประเทศครับที่ยังให้กำลังแรงเอื้อแรงใจบ่าวตูเสมอมาครับฝากไว้ในกันแล้วกันครับบ่าวตูอีสานบ้านเฮาครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้บ่าวแน่กันแล้วกันครับบ่าวก็สิหาวิถีชีวิตบ้านๆครับตามชนบทของเฮาครับหาแนวใดๆก็สิหาแนวนั้นสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่งครับ ก็บ่าวก็ขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยสุขทุกคนครับกลับแล้วครับ